พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ วันที่สิบเป็นวันพุธเดือนมิถุนายน หมูป่าออกลูกว่าซั่นเถาะไปสามโต อืม ใส่สะดือยังอันเปียกๆสงสัยมันขอนสิแจ้งนี่มึงส่ง อืมออกสามโตลกยังค่า ท้องอันนั้นอยู่ตัวแม่มัน ออกสามโตครับ นี่หมูหน่อย ออกใหม่ๆสดๆเลยบาทนี่เออบาท จังไร บาทนี้ครับ แม่นี่ก็ท้องคือกัน ท้องใหญ่เลยนี่ก็ได้ นั่ง เฮ็ดกูสู้อยู่ <laughs> สิคลอดมื้อใดบุนี่ก็ได้ ส่วนแม่นี่คลอดแล้ว สามโตสิออกอีกบ่บุนี่ ลกยังค่าอวัยวะเพศ อยู่ อืมบาดนี้ เอา นับว่าโชคดี บาดนี้ก็ คอกนี่เอาเสื่องกันแล้วล่ะ เอาผสมพันธุ์กันแล้ว นี่ อันนี้หมูตัวผู้ครับพ่อพันธุ์ หมูป่าตัวผู้ เบบเป็นไงไอ้เบบมันชื่อไอ้เบบ อ่า ลูกหละ อันนั้นบัวผัน ส่วนนี้ก็ลูกบัวผันครับตัวแม่เอาไว้เฮ็ดแนว เอาไว้เฮ็ดแนวนี่ครับ กำลังไง ไก่ก็มาอยู่นำกัน นี่ครับ หมูออกลูกสามตัว ออกแบบธรรมชาติปล่อยมันครับ เออว่าสนุก เอา เว้าสู่ฟังสนุกว่าหมูป่าคลอดลูก สามตัว เอาเดี๋ยวสิ นำเสนอคลิปหน้าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่กดไลค์กดซับสไครบ์กดติดตาม สวัสดีครับ